คนไข้อยู่นิ่งๆก่อนนะคะ คุณหมอกำลังจะมาแล้วค่ะ อมยานี้ไว้ใต้ลิ้นก่อนนะคะ
จังหวะการทำงานของหัวใจอยู่ในภาวะที่ควบคุมได้แล้วนะครับ แต่หมออยากให้คุณทบทวนเรื่องการปลูกถ่ายอวัยวะ หรือผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจเทียมอีกที กล้ามเนื้อหัวใจที่ตายไปแล้วเนี่ย มันไม่สามารถฟื้นฟูกลับมาใช้งานเองได้นะครับ
ขอบคุณนะคะคุณหมอ
ออนต้องฟังหมอบ้างนะ นี่ออนเก็บเรื่องนี้เป็นความลับมานานแค่ไหนแล้วอะ ทำไมไม่บอกใครบ้างเลยอะ
ก็ ออนอยากให้เขาเก็บหัวใจมาให้คนที่เขาจำเป็นจริงๆอะวิน อย่างเช่นคนที่เขาเป็นเสาหลักของครอบครัวหรือคนที่เป็นคนสำคัญของใครสักคนหนึ่งอะ
ออนพูดเหมือนตัวเองไม่มีความสำคัญนะ
ออนเป็นลูกกำพร้า พ่อแม่ไม่มีวินก็รู้
แต่ออนเคยบอกว่า ออนมีอาที่คอยส่งเสียออนมาตั้งแต่เด็กนี่
ใช่ เขามีบุญคุณกับออนมาก แต่สิ่งที่ออนทำทั้งหมดออนว่าออนชดใช้เขาครบหมดแล้วแหละ ตอนนี้ออนก็ไม่มีอะไรต้องห่วงแล้วอะ
แต่วินมีนะ
วิน ออนรู้ ออนเข้าใจว่าวินรู้สึกยังไง
ออนไม่เข้าใจหรอก การที่เรารักใครสักคนนะ เราต้องมองดูเขาจมอยู่ในความทุกข์อยู่คนเดียวอะ โดยที่ไม่ให้โอกาสตัวเองมีความสุขบ้างเลยอะ มันรู้สึกยังไงออนไม่เข้าใจหรอก
วิน
วินจะเคารพการตัดสินใจของออนนะ ออนจะไม่ผ่าตัดก็ได้ ออนจะไม่รับบริจาคหัวใจก็ได้ แต่ วินอยากให้ออนมีความสุขบ้างสักครั้งหนึ่ง แต่งงานกันนะออน
เดี๋ยวก่อนนะ ออนเข้าใจว่าวินรู้สึกยังไงกับออน แต่วินยังไม่เคยขอออนเป็นแฟนเลย แล้วนี่จะข้ามสเต็ปมาขอแต่งงานเลยเนี่ยนะ
ก็ข้ามสเต็ปเหมือนหัวใจออนนั่นแหละ อยู่ๆก็หยุดเต้นไป วินไม่รู้หรอกนะว่าเวลาที่เหลือ วินจะทำให้ออนรักวินได้มากแค่ไหน แต่วินสัญญา ว่าวินจะทำให้ออนมีความสุขมากที่สุดเท่าที่ทำได้ ในเมื่อ ไม่ต้องไปใช้หนี้บุญคุณใครแล้ว เราก็ใช้ชีวิตที่เหลือ อยู่ด้วยกันนะ ก็ แต่งงานกันก่อนนะ แล้วก็ ค่อยเป็นแฟนกันก็ได้
นี่พูดจริงปะเนี่ย
จริงนี่